BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Alphard นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor 55 วัตต์พร้อมวงแหวน BM Style นะคะ Daylight Audi นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ ไฟต่ำไฟสูงนะคะ เดี๋ยวชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ